สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์โต๊ด
อ๋อสัมภาษณ์แล้วเหรอสวัสดีครับ
<laughs> โอเค ตอนนี้เนี่ย MGC
เครื่องให้เปิดไหม
เอาที่สะดวกค่ะ
เปิดครับ
โอ้
ฉีด4 เข็มแล้วครับ
ฉีด4 เข็มแล้วใช่ไหมหลอกกว่าที่คิด
นับครั้งไม่ถูก
<laughs> ตอนนี้เนี่ย MGC ก็ได้โอกาสสัมภาษณ์อาจารย์โต๊ดเพราะว่าคิวสัมภาษณ์แน่นมาก โอกาสทองมากเลยนะคะตอนนี้ อาจารย์โต๊ดนำผลงานมาในงานเทพผีพระด้วย
ครับผม
ได้ข่าวว่ามี50ผลงานเลย
ประมาณนั้นครับ
โอ้โห
ผมมาส่วนหนึ่งครับมาช่วยมาโชว์ในงานนี้ครับมาแสดง
แสดง อ๋อ แล้วขายด้วยไหมคะ
ก็ขายด้วยครับ ขายด้วย
มีทั้งเทพทั้งผีทั้งพระไหม
ครบหมดเลยครับเทพผีพระตามที่ โปรแกรมเขามาให้มา
โอเค มีอะไรจะถามช่วยไหมคะ
อ๋อแล้วอาจารย์ใช้เวลาในการวาดนี่นานไหมครับ
สัมภาษณ์
ก็สะสมนานครับทีละรูปสองรูปแต่ละรูป ถ้าเป็นสีน้ำธรรมดาก็วันหนึ่งน้อยก็ได้ให้ได้ภาพหนึ่งถ้าเป็นเฟรมใหญ่ก็เป็นเดือนก็มี
อ๋อ
ครับ
เฟรมใหญ่นี่คือไซส์อะไรคะ
เทพผีพระนั่นทั้งเดือนครับ
อ๋อ
แล้วอาจารย์ได้แนวคิดพวกนี้มาจากไหนครับ
คำโบราณเขาก็พูดกันอยู่แล้วว่า อินพรหมยมยักษ์อินพรหมยมยักษ์นี่ได้ยินบ่อยนะ
อือฮึ
หน้าอินหน้าพรหมอย่างเงี้ยไม่กลัวหน้าอินหน้าพรหมอินพรหมยมยักษ์ได้ยินบ่อยมันอยู่ในจิตวิญญาณแล้วก็ความเชื่อมันมี
อ๋อ ครับ
แต่คนไทยเนี่ยจะรู้ส่วนมากจากพระอินทร์ พระพรหมพอรู้แต่พระศิวะพวกนี้สูงไป ก็ไม่ได้เท่าไหร่แต่พระอินทร์เนี่ย พระอินทร์นี่เป็นตัวช่วย
อ่าฮะ
พระพรหมนี่เป็นตัวลิขิตให้คนเป็นนู่นเป็นนี่ รวยจนพระอินทร์เป็นตัวช่วย
อืมฮึ
ทำผิดทำถูกพระอินทร์แปลงร่างเป็นนู่นเป็นนี่มาช่วยครับ
ครับครับ
ส่วนยักษ์นี่มียักษ์ทั้งยักษ์ดียักษ์ไม่ดีอะไรเงี้ยคนเปลี่ยนแต่ที่ดังๆก็คือท้าวเวสสุวรรณ
อืมฮึ ครับ
ก็เลยเอามาแทรกอยู่ในรูป
ครับครับ
นอกนั้นองค์ประกอบ ยมนี่คือยมทูต
อ๋อ
อ๋อ
มี ชีวิตตัดสินมนุษย์ แต่ละองค์ใหญ่เท่ากันหมดครับ
อ่าฮะ
คือเทพ
ครับ งั้นเดี๋ยวต้องรบกวนอาจารย์แนะนำภาพและนำชมภาพแล้วครับ
ได้ครับ
โอเค
ครับ
โอเค ฝั่งด้านหน้าของดิฉันนะคะ จะเป็นผลงานของอาจารย์โต๊ดที่เป็นภาพสี ไม่รวมภาพขาวดำทั้งสองภาพนะคะ อาจารย์โต๊ดเนี่ยปกติเนี่ยเราจะเห็นอาจารย์โต๊ดทำแต่แนวผีเนาะ ทำพระก็ทำเหมือนกัน โอเค อาจารย์โต๊ดช่วยอธิบาย
คือผมก็มีความผูกพันกับวัดวาอารามแล้วก็งานพุทธศิลป์มาก่อน นะฮะก็เลยเขียน
มาก่อนนี่คืออะไรคะขอโทษที
คือสมัย ยังไม่เขียนการ์ตูนยังไม่เข้ากรุงเทพนี่ผมเขียนพวกนี้ให้กับโรงเรียนมั่งให้กับวัดบ้างอะไรก็เคยเขียนครับแต่ไม่ได้อย่างนี้
อ๋อ
ก็เลยมีความรู้นิดหน่อย
อ๋ออันนี้เรียกพุทธศิลป์เหรอคะ
ครับนี่ถือว่างานพุทธศิลป์ เป็นสีน้ำล้วนๆผมยังไม่ได้ใช้สีอะคริลิกนะสีน้ำล้วนกับสีผสมอาหาร ครับ
อ๋อ
อย่างภาพแรกนี่หมายถึงยังไงครับอาจารย์
นี่แสดงอิทธิฤทธิ์ยักษ์มาแสดงอิทธิฤทธิ์พระพุทธเจ้าก็เลยทรงสั่งสอนว่าแสดงอิทธิฤทธิ์ไปมาก็แพ้ทางพระพุทธเจ้าอยู่ดีครับอย่างนี้
แล้วทำข้างล่างนี่ตัวอักษรนี่คือ
เป็นคาถาทั้งนั้นนะครับนี่เป็นคาถาผิดตัวเดียวก็ไม่ได้ ผมต้องแกะทีละตัว
อันนี้ลายมืออาจารย์โต้เหรอคะ
ครับผม
ผมสวยอ่ะ
ลายมือพวกนี้ผมเคยเขียนให้พวกเดนิวพวกนี้ผมก็ใช้ลายมือแบบนี้บ้างแบบนั่นบ้าง
อ๋อเขียนให้เดลินิว
เคยเขียนตัวหนังสือใต้ภาพเล็กให้เดนิวมาก่อน
อ๋อ
ตัวหนังสือผมไม่ต้องตีเส้นผมตรงได้เลยเพราะว่ามันเคยชินอยู่นะ
อ๋อ
แต่นี่ไม่ได้ผมต้องตีเส้นมันก็เลยเหลื่อมกันนิดหน่อย คือเพื่อผมจะคำนวณให้ตัวหนังสือมันมาสุดกันพอดี อะไรเงี้ยมันต้องคำนวณอย่างนี้
อืม
ผมก็ต้องอย่างนั้น
ภาพ
มันต้องเป็นอย่างนั้นด้วย
ภาพที่สองนะคะ
ภาพที่สองนี่เป็นพระพุทธเจ้าท่านก็พวกผู้หญิงนี่มาก่อกวนให้ท่านพวกมารนั่น
มาร
แทนที่จะเป็น น้ำท่งน้ำท่วมอะไรไม่มีเอาแค่นี้พอมากวนสมาธิท่านแต่ท่านก็
อ๋อ
ฝึกจิตจนได้
โอเค
เป็นภาพนี้รู้สึกว่าท่านจะไปลงมาจากสวรรค์มั่งมีพระอินทร์พรหมมีพระอินทร์พระพรหมมา คอย ต้อนรับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้คือพระอินทร์องค์กลาง
ครับพระอินทร์พระพรหมสีหน้าพรหม
อ๋อ
ขอตัดนิดนึงครับ
สีหน้า
อ๋อ
ตอนนี้
คาถานี่ไม่อาจารย์โต้ดเอามาจากไหนอะคะ
อาจารย์ฟุกผู้พันฟุกเขามีมาให้เพราะว่าเขาเป็นคนสั่งให้ผมเขียนแล้วเขาจะไปรวมชุด8ชุดแสดงว่ายังขาดอีก3ภาพที่ยังไม่ได้สั่งเขียนก็เลยเอามาโชว์ก่อนครับ
อ๋อ อ๋อ
มีต้นฉบับนะ
เอ้า
ครับ
อันนี้เขาสั่งแล้วอาจารย์โต้ดเอาสามารถเอามาขายก่อนได้ มันมีราคาติด
อาจารย์ ปรับ ผู้พันฟุกเขาฝากมานั่นแหละ
อ๋อค่ะ
เขาคงมาโชว์คงจะไม่มีใครซื้อหรอกถ้าซื้อต้องเล่นทั้งชุด อะไรอย่างเงี้ยครับเขาบอกเป็นชุด
อ๋อ อันนี้ขอโทษทีเขาเรียกว่าภาพอะไรอะคะที่ถึงต้องเป็นชุด
เป็นอีก แบบหนึ่งของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ ตรัสรู้กับปรินิพพานนั้นเป็นอีกแบบว่าลักษณะแบบ
เหมือนในพาหุงหรือเปล่าคะ
ครับเป็นคาถาเป็นหุงสา เนี่ยปราบยักษ์นี่
อืม
แปลงตัวว่าตัวเองมีท้องกับพุทธเจ้ามาตอแหลพุทธเจ้านี่
อ๋อ
โอ้พุทธเจ้าเลยมาห้ามไว้ อยู่ในพระราชวัง อะไรประมาณนี้
อ๋อ
มีคนมีมารเยอะพระพุทธเจ้านี่ไม่ได้สำเร็จง่ายๆมันก็มีมารมาผจญ
อืม
สารพัดรูปแบบ เลยเหลืออีก3ภาพองคุลิมาน กับปราบมารพวกผู้ถือปีศาจ อะไรอีกอยู่แต่ยังไม่ได้เขียนครับ
อืมโอเค
ก็เลยเอามาโชว์ที่นี่ก่อน
แล้วส่วนภาพใหญ่นี่นะครับ
ภาพใหญ่นี่เขียนล่าสุดก็คือ อินพรหมยมยักษ์ผมก็เลยเขียนมาเสริมโดยที่พระเอกไม่ได้สั่งนะ แต่ผมคิดไว้นานแล้วว่าพระพุทธเจ้าที่
อืม
ยังไม่เป็นพระพุทธเจ้า แบบผอมมากๆสงสัยจะไปไม่รอดแล้วท่านเลยที่ได้ไง
อ๋อคือตอนที่ท่าน
อ๋อ
ก็เรียกอะไร
บำเพ็ญภาวนาใช่ไหมครับ
บำเพ็ญเพียร
เป็นเพียร
อ๋อ
ทรมานตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
ไม่ฉันอาหารไม่ฉันน้ำผอมลงก็เป็นคนประชาชนคนธรรมดาคนเลย
อ๋อ ปางทรมานกาย
ครับคงเสียชีวิตไปแล้ว
ไม่แล้วด้านหลังอ่ะอาจารย์โต๊ด แต่งเองใช่ไหมคะฉากคิดเอาเองว่า
มันคิดเองสิมันไม่มีแบบรู้แต่บอกพระเจ้าต้องนั่งผอมๆก็ผอมๆแบบ
อ๋อ
อ๋อ แล้วข้างหลังนี่จงใจจะสื่ออะไรหรือเปล่าครับอาจารย์
ก็สื่อก็เป็นแม้แต่พวกสัตว์บาสีมันก็ยังอยู่เฝ้าพวกนี้พวก อยากจะมีส่วนกันท่านนั้นแหละ ใบไม้หล่นนี้ท่านยังไม่แตะเลยพระเจ้านั่งอยู่ท่าไหนก็ได้มันผอมอยู่นั้น
คือไม่ขยับ
ไม่ขยับเลย
ที่เรียกว่าปางบำเพ็ญทุกกิริยา
ใช่
ใช่ไหมครับ
อ๋อ
หลังจากนั้นก็พระอินทร์ลงมาเอาอย่าพระอินทร์จ้ะ ก็มาดี ซอสามสายตึงเกินไปหย่อนเกินไป ถ้าคนธรรมดาคิดไม่ได้หรอกโอ้รำคาญถ้าเป็นพระพุทธเจ้าบอกอ๋อใช่เอาใหม่
อ๋อ โอเคโอเค อ่
อืม
พอดีท่านก็เลยไป
า
มีฉันอาหารนางสุปเดมาถวายอาหาร มีลิงมีช้างมาถวายน้ำผึ้งอะไรอย่างนี้อะไรท่านก็เลย
อ๋ออันนั้นปางป่าเลไล
รูปนี้ใช้เวลาเขียนนานไหมครับ
2 วันครับ
2 วัน
โห
2 วันที่ถือว่าเร็วมากนะครับ
ผมบอกสีน้ำเพราะผมไม่ได้ทำเลยครับ ตื่นขึ้นมาผมก็นั่งโต๊ะแล้วครับ ตอนที่ 1ที่2โมโนหนังบทนอนตื่นขึ้น
<laughs>
อ๋อ
มาดูหนังต่อนั่งเขียนเลย
อ๋อเขียนไปด้วยดูหนังไปด้วยเหรอคะ
ครับคือผมนั่งเฝ้าโทรทัศน์ด้วยการเขียนงาน
อ๋
อืม
ครับ
อ
คืออย่าให้มันเงียบ บางทีอย่าให้มันเงียบถ้าเงียบเกินไปไม่ได้นะ
ไม่บางคนเขาต้องมีสมาธิในการทำงาน
ครับ ดูไปก็เพลินๆเนี่ยถ้าเงียบแล้วมัน ฟุ้งซ่าน
อ๋อ
อืม
ไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้สีมันต้องอย่างนั้นสีการตัวเองก็ดูโทรทัศน์นะครับตรงสีเป็นสีให้มันใกล้เคียงกันก็แล้วแต่สไตล์ใครมันเนาะ
ใช่ใช่ชอบภาพนี้มากเลยอะดูข้างหลังได้มีขุนเขา
ใช่ แล้วนี่งานของอาจารย์ยังมีอยู่ข้างล่างอีกชุดหนึ่งใช่ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องผีใช่ไหมครับ
ยังมีอีกครับ ข้างล่างนี้ยังก็เยอะกว่านี้อีก
ครับ
เยอะกว่า
แต่ข้างล่างเนี่ยจะเป็นงานที่ส่วนมากมักจะมีเราอาจจะได้ดูในงานอื่น
ครับ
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 เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูอีกครั้งหนึ่งแต่ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนไฮไลท์เพราะเราไม่เคยเห็นภาพแบบนี้ที่แสดงจัดแสดงที่ไหนมาก่อนเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้ถือว่าเป็นงานที่รวมผลงานอาจารย์โต๊ดเยอะมากนะ
ครับ
เยอะมาก
ไม่ใช่แค่ศิลปินที่จำนวนมากนะแค่อาจารย์โต๊ดท่านเดียวเนี่ยก็มีผลงานมาในงานเนี่ยมากมากของมากเลยอ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวขอเชิญด้านล่างอีกทีหนึ่ง
คงก็เลยต้องเอามาเพราะช่วง